บัณฑิตวิทยาลัย ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต อบิลดมาอิรอล โชมาเอ เดียนจันดราปเซจยันติ ฟลอเรนตินายูนิอารินี เจียหยาง โจอังกิวีเรียตารินาฮาริอันโต เครานหวัง กิมกงฮอม ลำเงินสุริยวงศ์ เลเทโทวาน พันละครศรีบุญเฮือง ริมาแอเวียนา ซิเจผิว ทองสวรรค์แก้วคุณยิ่ง จางเถเหยียมนา จางบัวเหยียมถุย ตรีวายุนิ เวผิวโมก กมลมาศดาแก้ว กมลวันพงกุล กันรวีสุวรรณโคตร กิตภาสสายทองดี กฤษรุตวุฒิสิริบูรณ์ กฤษบัวโฮม กฤษณุพโลปกรณ์ กวีพงษ์หงทอง กัญญารัตน์แค่โส กิติการพรประทุม กุลชาติบูรณะ เกษราอินทนนท์ ขจรศักดิ์ศรีวาที ขวัญชนกสอนสุภาพ เขมกรวงการศิลป์ เขมิกาศรีเบญจา คณิสรธนัทวุฒิกร คีตพัฒน์ชวีวงศ์ คุณาทิพย์จำปานิน แคนกอมณี จารุวรรณนภาลัย จิตราสิมาวัน จิรวัฒน์วงคง จิรการเต็มพรศิลป์ จุธามาศเครื่องพาที จุธามาศศรีปัญญา เจษดาเสนาสุข ณัฐพรศรีประเสริฐ ฉันทพิษสามารถ ชยาชนเชื้อนนท์ ชนัญญาคงยืน ชนาการจันทวงศ์ ชนาการเจอาลี ชนทิชาสุคนขจร ชวินศรีสวัสดิ์ ชัยชนะสุริยภา ชัยพัฒน์สิริวชิรชัย ชาญชัยรอดเลิศ ชารีจันสุพรม ชาลิดาพันเลิศ ชินานางสวัสดิ์รำ ชิษณุพงษ์อินแก้ว ชูเกียรติอนันตเวทยานนท์ ชวนาไข่แก้ว ยาตวีชัยมาศ ณหทัยเทพเกษตรกุล ณัฐกฤษชัยจินดา ณัฐนิการทองโคตร ณัฐวัฒน์สีขาว ณัฐชัยเจริญ ณัฐกรชัยแสน ณัฐพงษ์เชื้อวังคำ ณัฐวดีกันพิพิธ ณัฐวัฒน์ศรีตองอ่อน ณัฐวัฒน์คำภักดี ณัฐวุฒิไตรยุทธชัย นิสิตาชัยหงสา ดวงสุดาสุวรรณศรี ดาริกาเพิ่มพร ดุลยวิทย์พละพร ไตรวงศิริ ทิติมาภาคภูมิ ธนพลแก้ววงศ์ ธนพลพรหมรักษา ธนวัฒนาพรศิลป์ ธนาพรศรีเจษฎารักษ์ ธรรมศาสตร์ศรีสารคาม ธัญลักษณ์ใจเที่ยง ธิดารัตน์เหลืองรุ่งเรือง ธีรพัฒน์แก้วกันหา นรัตน์รัตนวัย นรายุทธบุตรยุนตา นรุตบุตรพลอย ณัตยาทองคง ณัฐนิพดาจันกวี นันทพงษ์โปนป้อง นันทิตารักษาชาติ นิตนามวงศ์นิตยาพวงราช นิธิตสมานทอง นิรนุชผิวแดง นุจิราโคตรหานาม นุสราสุวรรณโชติ บันสิทธิ์ดีล้อม บัวหลันหินแก้ว บุญจันทร์เพชรเมืองเลย บุญยฉัตรมีทรัพย์ทอง บุญญาดามิ่งขวัญ บุษบาคนยง เบญจมาศสุขใส ปณิธิทองคำ ประภัยพรทองเปราะ ปรางทิพย์นนท์ขุนทศ ปราณีแสนวง ปรารถนาสีชมพู ปริตาธรรมทรทิติ ปรีชาบุตรรัตน์ ปลาทองอัยวัน ปิยรัตน์ธำรงรัตน์ ปิยนันทิโสภา พงศรันกิมาวหา พรณพัฒหารคำ พรณภาภูลสวัสดิ์ พลพรหมพิสุทธิ์มาน ภักวิภาโชคภูเขียว พัชชาบุญมาโฮม พัชราพรนนยง พัชราพรบุญร่วมแก้ว พัฒศาสตร์แสงวง พัทรัตน์ชูแก้ว พิธิวัฒน์เอื้อสุวรรณ พิมพ์ชนกเอี่ยมวิถีวณิช พิมพ์วลัยนันไทยทวีกุล พิมพ์สายอัครพิทยาอัมพล พีรพงษ์สิงห์สถิต พุทธิชัยอมรวัฒนาเจริญชัย เพียงดาวชัยสาร ฟองจันทร์วันลุกขี ฟาติมาคล่องดี ภัทรกิติเนินชัด ภัทรพลวรรณา พัฒสอนสุมาดง ภาสกรจุฑากฤษดา มงคลแก้วรอด มนชวันวังกุลางกูล มนฤดีมโนรัตน์ มานพดอนหมื่น มาริสาหิรันติยกุล มาริสาอัฏฐาพงศ์ มารุตวชิระปัญญาวัฒน์ มุกดาสุวรรณศรี เมตตาบัวพันธ์ เมธีพิรยกานนท์ เมธีเอี่ยมพนิชกุล ยศเดชกนกเมธากุล ยุทธนาภัยกเพศ
รณกิจกุลทวัชวงศ์ ประภัสสรพุทธิชวันพัฒน์ รสาแสนโน รัชนีฉายเฉยรอด รัตติยาทองรุ่ง รัตนธรชูนอง รุจิราริคารม เริงนภาอัมทวงศ์ รัคนาพิทักษ์ วรพงษ์วงอามาตย์ วรรณิกาหมุนสุข วรวีปัญญาคำ วราพรงอสอน วริศราศรีสุริยะชาญชัย วัชระเชียงกูล วันลบบุญทานัง วารินวอนอก วิริจิตราเสนา วิทวัฒน์พันชัย วิภาดาบุตรใส วิภารัตน์นิสาภัย วิรุณมโอนะตระกูล วิวินปุรณะ วิสุทธิดาแสงจันทร์ วีรพงศ์สุจริต วุฒิชัยวิเชียรชัย แววตาหลวงบุญ สรัญยูบริรัตน์ฤทธิ์ สรัญทองนอก สิรินพัฒน์แสนเมือง ศรีเวียงกาบพิมาย ศักดาชัยภัย ศักดิ์ชัยแน่นอุดร สารสัมพันธ์จิระกุลชัยวงศ์ ศิรวิทย์แสงนาค สิริขวัญศรีวิไล สิริวุฒิบุตรศรี เศรษฐพงษ์หนองหานพิทักษ์ สกุลนาพันธุระ สีมาพรลิ้มไพบูลย์ สิริกมลพรายงาม สิริยาพรสาลีพันธ์ สุขฤทัยสมหมาย สุจิตราตันศรีชน สุชาวดีช่วนขาว สุธาสินีน้ำใจดี สุนันทาพรหมมินทร์ สุพิชยาทวินไพร สุพินจอดนอก สุภาวดีกสิกรรม สุรเชษฐ์เอี่ยมสำอาง สุรศักดิ์ตั้งสกุล สุวิวัฒน์แสงอ่อน เสกศาสตร์ป่าพาลา เสกสรรวิญญางกูล เสมาบุ้งทอง อนันตศักดิ์พลแก้วเกต อนุพงศ์สุขใจ อนุวัฒน์พลทิพย์ อรสาพนาวัน อรันตาสมานกุล อัชราพรยังวิไล อัชราวดีเกิดสีทอง อาทิตย์หงสี อานันนิตมโนรม อิสราพรขนชัยภูมิ อุทุมพรหลอดโค สาธารณสุขศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต กรกวัฒน์ดารุณิกร จุรีแสนสุข ชนิดาทวีวรรณกิจ ณัฐกรมรขัน ณัฐพลโยธา ทัศนีนุชสาย ประจิตตานววงศ์อนันต์ รักวรินทร์วรรณศิลป์ ละอองสาลีพวง สุภโลกสู่รุ่งเรือง สุวัฒนาอ่อนประสงค์ บริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิต นิธิภักดิ์กทิศาสตร์ ประกาศนียบัตรชั้นสูงทางวิทยาศาสตร์การแพทย์คลินิก กิติทัศน์จงจารุกวิน ณัฐพลมั่นประเสริฐ ณัฐพัฒน์หอมยิ่ง ณัฐรุจาบุญต่อ นิชการแสนปาง เทิดศักดิ์ผลจันทร์ ณัฐพัฒน์เจริญกุล ธัญธรเอกพินิจพิทยา ธัญวิทย์เรืองรัตน์ ณัฐไทยวรรณชูไตรรัตน์ บาลีสังเกต ปรเมศเงียบงามศรี ปุณวิทย์เล็กวรกุล พงศพักสวัสดิรักษ์ พัฒวีรพงษ์ธงชัย เพ็ญพิสุทธิ์ตั้งกิติยกวิน วรันพรสิริบูลพิพัฒนา สิริลักษณ์อู่สมบัติชัย สุภการพงศธรวิวัฒน์ สมิตาเนติรัตดานนท์ สมิตาศรีโท อภิสราสวัสดี วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต บุญลองลัง เฟบบี้ยูเลียฮาซิก้า เฮงกิจอาเปโต หงสาศรีวงดาว กำปงสุนเฮง คำทวีสุขเดชจันทจักร กำอินเอรุน มานิกสรุน โมนิกโอซังโก มณีรัตน์โอม เนนิสุนฟาเนงสิ เอรุนโสคุนเทีย ลักษมีพาน เซยาเฮียง เซียลีวาเลยตินา สันทานเมรีอัปราหา โสภาเกิด วินชวียีเต็ดทุน กนกการเขาขจร กมลรัตน์คูบุปผา กมลวรรณเทพสุธรรมรัตน์ กสมาคงประเสริฐ กองทองไพขุนทศ คณิษฐาอินอิ่ม ขวัญสุดาขันบุตร คมสอนบรรเรืองทอง จิรพรทรัพย์วิบูลย์
จิราพรชุมปัญญา จุธานันท์หรีกประโคน เจษฎากรฉัตรเสน ชยากรเถาโต ชาคริตคำมสอน ชุติสอนดีมาก ทิติมาคนรัก ณัฐสิทธิ์แก้วสังหาร ณัฐนิชาราชิวงศ์ ณัฐธิดาวัฒนปกรณ์ ณัฐนนท์ซาตา ณัฐนันท์บุญกอง ณัฐพงษ์ฉิมวัย ณัฐพัฒน์บุญยืน ณัฐรดาแก้วแสนชัย ณัฐรุจาศรีดาคุณ ณัฐสุดาเพ็ญพงศ์ ดวงฤทัยสวรรค์ทอง ทันทิชาวรดี ธนพลอดุลทิติพัฒน์ ธนวรรณเกตตา ธนัฐถาสงแพง ทวัชชัยเทียนทอง ธีรธรรมบุญประภาพันธ์ ธีรพงษ์เพียรวิเศษแก้ว ธีรพัฒน์โคตรปัจจิม ธีรพัฒน์ฐานวิเศษ นภัสวรรณสมบัติดี นิธิพรชายกวด นีรนุชบำรุง บวรทัศน์สิงห์เดช บุลากร กนกเสริมทรัพย์ ปทุมพรกองสมบัติ ปรียาการมลิกรอง ปรียาพรไทยเกิด ปวีณปิยะตระกูลชัย ปิยพลช่วยคุณ ปุญชรัตน์ปานนิน ปริยาพรคำศรีสุข พงศธรวงพราวมาศ พรบัญชากายาผาด พัชรินโกยทรัพย์มา ภัตราพรสบู่หอม พิมลวรรณสิริปรุ แพรพันธ์สินธนภารดี พรทิพย์บรรลือเดช ภักจิราอัศวะรุ่งสกุล ภัสราวดีเหมวรานนท์ ภาคภูมิเจริญวิพาท ภานุทัศน์โล่สีทอง ภาวินีภูพันพร ภาวิดากมลคุณากร พิญญาพัฒน์งามเจตเจริญวงศ์ มารวยพิมพ์ประเสริฐ มุทิตาตรีเดช ยุทธนาโชติฤทธิรงค์ รัตนากรพรสุวรรณ ฤทัยการแผ้วชำนาญ ลลิตาบึงกิจเจริญ วชิรการเสือบัว วรนนท์บุญส่ง วริญญาตรีบาท วุฒิยาศรีสถาน สิรินธรทองก่ำ สศิชากรวงสายเชื้อ สศิธรนิยนุช สศิวรรณสิริชน สุวารีขันแก้ว เสวตสิทธิ์อิ่มนาง สมชัยใจขาน สรียารุ่งจำรัด สุชาดามังสา สุทธิดาดาธรรม สุนิสาพงทรัพย์ สุภัตราเทียมวงศ์ โสภาพันธุวรรณ อรรถพลเปลื้องไทยสงฆ์ อัศวโกวิทพึ่งสุข อานุภาพศรีบุญเรือง วิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต เมษาแปรก ปารมีทองบัวศรี ทรักจันทร์ กฤติยาภวนิธิบวร ก้องล่าดามาพงศ์ กัญจนพรบริสุทธิ์ กัมปนาทบุริมาศ กุลวรินทร์วรเศรษฐ์ เกียรติขจรแก่นลา คมสันสายัน คุณานนท์ชนานุกูล จักรพงษ์ด่างตั้งทอง จาริศปูอินตะ ชัยณัฐพลนิสยัน ชัยวัฒน์รัตเนตร เชษฐพงษ์แสวงแก้ว ณัฐการเจริญไทย ณัชยาหันชัยศรี ณัฐพงษ์เลิศนา ณัฐพลถาวรกุล ดนัยปานเจริญ ธนกิจอร่ามชัย ธนวินบุตรสิริ นครินทร์ดวงแก้ว นารีนาถรันทม ณัฐธิดาชนะชัย นิพนธ์แก้วดอนหัน ปณิธินาก้อนทอง ประจวบบัวเพชร พงธรญาติพร้อม พรเทพนันตะ พัสวีพลหาร พิรณัชชาพรหมดี ภูลสิริกลิ่นอุบล ภานุพัฒน์พงษ์พิษณุ ภานุวัฒน์อุทัยบาล ภูริณัฐเหมนิน ยุวดีประภาวสิทธิ์ รงคเทพสุวรรณแสง รัฐพงษ์ฤทธิ์มหา วันวิสาอินทปาสาร สุภวิทย์โฮมละคร สกุลชัยพรหมสอน สรวิทย์ฤทธิสุนทร สิริพัฒน์สมจิต สุทธิวัฒน์แว่นประชา สุพัจนีชาดง อนุพงศ์ติตะ อรรถพลสุริยัน อริสราสายพิน อิทธิกรพาลี เอกสิทธิ์เมธาธิรสวัสดิ์ ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต ถิตโพ กชกรขุนศรีรักษา กนกการวงชาดี กนกพรพาโนมัย กนกวันคุ้มยา กรกมลเทียนชัย กฤษดาพรภาคเพียร กฤษณะหานธงชัย กฤษมงคลเวียงนนท์ กัญญณัฐคำน้อย กัณพัฒน์พลศรี กัลยกรศรีสุธรรม กาญจนาปักการะโต การพิมพ์สุข กิตตินันท์วงแสดง กุลพัฒน์สอนสู่โนนทอง คณาทิพย์แก้วพงพาน คณิตพงศ์ปิยะนามวานิช คมสันพลึกรุ่งโรจน์ คัทริยาคลังดงเคง จรัญญากองลี จักรพันธ์บุญยรัง จักรพันธ์บุญพิมล จาตุรงค์ถูสินแก่น จิดาภาจันเพ็ง จุฑามาศผิวบาง เจนจิราแสนชัย ชนะสุทธิประภา ชยุทธชยุตรานนท์ ชุติมาภารสวัย ชาวลิตสุรัตน์มงคล โชติกาผลพล
ธิตาพรสุริชัยศรี ทิติพงศ์ศรีแก้วเลิศ ณัฐนิชาชัยคำ ณัฐิชาเกษร ณัฐพรไทยานนท์ ณัฐพันธ์ภูแสนใบ ณัฐรัตน์มูลมาศ ดวงฤทัยจิตอารี เดชชาติทองดี ทศพลโสภาชัย ทักษินีพรเขียวไกร ทิตาวีการรำ ทิพอาพรคล้ายหิรัน เทิดพงษ์ปุ้งชัย ธนัชกรพรทรงสัง ธนชิตวปะแก้ว ธนนศิราจตุริศ ธนพงษ์ชิทาชิโย ธนัทกาวิราโร ธนทรอ่อนตา ธัญจิราภาหา ธัญพรดีบุรี ธันวาพรดีพลงาม ธารารัตน์โพสีเรือง นพพรลิ้มตระกูล นนนีคงชัย นันทนามลาตรี นิรมนศรีพรหมมา ปทิญญาไวรุวนารักษ์ ปนัดดาศิลปชัย ปรินพรพิมพ์วงศ์ ปรีดาวันศรีพลแท่น ปวีนาเคนเครือ ปิยวดีสมพงศ์ ปิยราชดาสมกุล พงกมลดอกอิน พงพิทักษ์รัตนภักดี พงพันธ์ผ่านวงศ์ พัชรพลยานะ พรณภาแดนนานาถ พรณภาทองวิจิตร พรสุดาหลักคำ พลอยไพลินแสงอรุณ พัชราพรมกุล พัชรีศรีสวัสดิ์ พัชสินีสิรินวิอัต ภูนทรัพย์ทองโคตร เพชรสุดาศรีปลัดกอง แพรวพราวเมืองแสง ภาคภูมิระริวงศ์ ภูวดลศรีพา มนทการภักดีศรี มันธนามัสยมาศ มุกรวีพินิจลึก ระวิวันขมิ้นเขียว ระวิวันคำทริ รัฐยากรทองโท รัตนาพรบุราณรม ลลิตาจำปาแดง ลัคนาเพิ่มพูน วงศกรทรัพย์บรรจง วนิดาเจริญ วริศราปลายชัยภูมิ วรุพงษ์หนุนคนเหวา สุวัฒน์พันธวงศ์ วัฒนาสุริวัฒน์ วิภาดานาชัยเริ่ม วิภาวันปานเนา วิรศักดิ์สิริสาร วุฒิชัยใจนภา สรัญญาวิรตา สสิวิมลแสนบุตร ศักนิดาบุญนิรันดร์ สิริพรภูยอดตา สิริลักษณ์แก้วเพชร ศิวกรโกศินทร์ ศิวกรอนันต์เอื้อ สุภัสสรชัมปติ สุภาลัยอาจนนลา สาริสาโกสุม สิทธิกรสุทธิประภา สิทธิพลพิรมนาค สินีนาถคลังบุตรครอง สิรินาถจันทวงศ์ สุชารัตน์แก้วอุดร สุภัสราพิมโพ สุภารัตน์วัฒนธรรม สุรัชดานันทอง สุริยาหาดชัยภูมิ สุรินิพาบุตรไทยสงฆ์ อนิยารัตน์บุตรสุรี อดิศรนับถือดี อนงคเซนแก้ว อภิญญาศรีบุญเรือง อภิสรานาโคตร อรยาเขียวรัตน์ อรวรรณพันขาม อัตพลผึ่งผาย ไอรดาศรีชนะ อาริสายศจำรัด อินอนันตาธำรงพุทธิวงศ์ อุมาพรศรีลาอาจ เอกชัยเคนเท้า เอกมลมานะสิน โอภาสบุญเลี้ยง พยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิต ฟาริดาโนโกมาริยา เจียหลิว ประเซตโยอาจินูโกรโฮ กรกนกบุญประถม กุลทิมาเขียวไกล กุลพัฒน์โคตรบุตรดี ไข่มุกอนไทยสงฆ์ จุธามาศโสมนวัฒน์ ชยาธนุชเสี่ยมกัง ชลาลัยปานเพชร เชษฐาพรจันเลิศฤทธิ์ ชาวลิตกุดวงแก้ว ณัฐกิจสิริจันทร์ ดรุยาลักษณ์สายแวว ทัศนีนุสิทธิภาพ ธนณัฐภูมินา ณัฐิยาจันดร นิสสรามาลาทอง เบญจมาพรสิริคุณ เบญจวรรณหารันดา ประกายโพงาม ปรินดาไตรยวงศ์ ปริยณัฐศรีเบ้า ปริยาพรศรีมะเริง ปานตาเฝ้าทรัพย์ พนิดาจำรัดบุญ พรณภาสังคนาค พัชราพรสิงห์บุราณ พิมชยาวิเศษสิทธิกุล ไพฑูรย์พรหมชาติ ภักชุดาบ่อคำเกิด มุกดาคงแสง มุทิตาอันทเกต ชัดลิตาสุวงศา รัตนาพรอัศวเมคิน รัตดาพรปานสูงเนิน รัตดารัฐวระ วันนิพาวันเมืองเก่า วรบุตรจันเพ็ง วสินรัตนวิชัย วันวิสากลางประพันธ์ สรัญยุทธเครื่องประดับ สิรินภาอุสิงห์ สิริพรวันศรีเมือง สาธรพลพงศ์ สายสุดาจันหัวนา สิริธรทองนุช สุภาพรมุนดี อธิชามุนเทียนทอง อริศเมฆพรหมราช อินทุออนชัยสอน ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต หนิงหลงหยาง จารยาอนันตวัน ทวัชชัยทองอุทัยศรี ปิยดาแนวประเสริฐ พรสุดาฤทธาดา พันธนันอยู่เย็น ภัทราพรวงละคร โยธินช่างฉลาด วัชระลานเจริญ วิเชียรกำลา สกุณาวันตะคุ สารสนเทศศาสตร์มหาบัณฑิต พุทธรักษาเจษฎานุรักษ์ สมพงษ์บงบุตร สาวิตรีผ่านสายตา
สาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิต ไหมคำสิงหราช กนกพรอินทวี กนกออนผิวเพชร กนิการอดกลาง กฤติกาสุภรม กฤษณะสุกาวงศ์ กัญญรัตน์สร้อยมาลัย กิติพรอัมพรัตน์ กิติศักดิ์สุขเพศ เกรียงไกรทองทา คมกฤษศรีชาดา คมพัฒนนรดีราช จิราพรเกตเขียว จุธารัตน์กณหาวงศ์ ชนุดมโชคเหมาะ ชวานนท์น้อยโพน ชัยวัฒน์เหลี่ยมสิงขอน ธิตาพรบุญโย ณัฐดนัยโคตรบรรเทา ณัฐธิดาประเสริฐรำ ณัฐพัฒน์อันถาวรพงศ์ นิชาแผนเสือ เดชาวัฒน์ครองสมบัติ ธนวัฒน์แสงสุนานนท์ ณประมลทรงศรี นรพัฒน์น้อยสุวรรณ นฤมลโคชขึง นฤมลสิงห์สำราญ นาถอนงพิราฤทธิ์ บรรหารเอ็มประโคน เบญญาภาชัยเมือง ประทุมรัตน์โอดประภัย ประภัสสรมิเถาวัน ประวีนาสุมขุนทศ ปวินสุดาคำแจง ปิ่นสกุลแก้วทองแก้ว ปุณณดามูลศรี พงศธรเอี่ยมอิน พงศธรโตสังวาน พร้อมเพรียงมาศรี พริศพลเยี่ยม ภัทธิราพรีดี พิชยาพรพานขุนทศ พีรยุทธแสงตรีสุ เพ็ญนภาสอนวิเศษ พนิตาเพตรายน ภัสรวดีศรีสุข เมธินีกตศิลา รัชตะพลเดช รุ้งศินีเพิ่มพูน วรชัยจารีต วรรณาวัฒน์โคกสูง วราพรเขตพดุง วริษาเศรษฐวิวัฒน์ วิริยามูลพิสูจน์ สรศักดิ์พื้นเกาะ สศิธรวงคาร สศินาศรีหานาถ สิรินภาภูชาดา สิรินภาโสมานวัฒน์ สกุณากันหาสุระ สวงสุดาจำปาราช สันทนาหมั่นพลศรี สายชนทรมาศ สิริพรจงมีศิลป์ สุนิสาโสภาบับ สุพรรษาสุวรรณสิรินนท์ สุภัทราหนุนทันเจริญ สุรศักดิ์แก้วชมพู สุวพีแสงสสาร สวนีม่วงนิน อาทิตยาชุมศรี อนุรักษ์อัมพวัน อภิญญาปุ้งมา อภิสิทธิ์อ้วนวง อมรรัตน์ศรีอ่อนแสง อรินรดาธนารัชยาดา อลิสาไพหนูศรี อัญชลีศรีสมบูรณ์ อันธิกาศรีสุข อานัทวัฒนะ อารีรัตน์โสวิชัย เภสัชศาสตร์มหาบัณฑิต ชิวชินลี่ การชัยทอง จิรภาเพ็ญจันทร์ เจตสริตเสมารัม โฉมขนางภูมิสายดอน ชุตานันสมภูมิ ดวงสุดาอภิวัตดำรงกิจ บุพชาตินันไทยทวีกุล ปนัดดาสัพพโส ปิยเนตรพรศิลป์สิริรักษ์ พันวดีอุปนันท์ วรัญญาจันทร์พรหมินทร์ วราพรโชธนานุรักษ์ สุนันชนกน้ำใจดี อัจจิมาศรีบุญเรือง สถาปัตยกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต ลังหงลือ พิสิทธิ์ถำวาปี ลักษมนประภามณฑล สุภกิจพงอุดมกูล การวางแผนภาคและเมืองมหาบัณฑิต กุลนันท์สังครักษ์ บริหารธุรกิจมหาบัณฑิต นิชาฟันซัน เคนกาแฝก เมลวิสอาเทม กีรการวรวงศ์ กิตตินันท์อัครนิธิยานนท์ ยานิสาถุงทองไพศาล ทิตินาถนาคคำ ณัฐนิชาสิริพจน์ ดิเรกบวรสกุลเจริญ ทิวาพรภูพันนา ทันสุดาช่อวง ธีรศักดิ์โภคทรัพย์ ปรีดาพรบาทโพ ปานิสราจันทภัย ปิยวันถุงเงิน พงพีระฝ่ายพลแสน พิมลการศรีโคตรฤทธิ์ เยาวลักษณ์มาริน วัทุสิริโททุโย วรัญยูสิริชัย วิจิตราอุ่นแก้ว วิสรุตบุ่งอุทม วีรยุทธแกแง้ว ศิวัชยาบัวสาย สุชัชยาเขียนสิริ อภิปรัชญานนทนี อัจมาพรบุญมีประเสริฐ อัญญทินีพวงสูงเนิน อาริยาวิสามารถ บัญชีมหาบัณฑิต จิราพรเกศสมุทร เศรษฐศาสตร์มหาบัณฑิต ทมนวันชูคันหอม สุปริยาวัยเวท เอกพัฒน์เลิศโสดาบันกุล ศิลปกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต สุริยาภูมิวงศ์ จักกฤษจันทเลือง ฉัชยาปรือทอง ทรงพบบงศรีดา ธนวัฒน์มีศรี ธนวิทย์สุดงูเหลือม นนทิวัฒน์ธีรภาพ โยธินโนนธนวงศ์ วัฒนาขำเครือ อภิญญาเฉยฉิว ดุริยางคศาสตร์มหาบัณฑิต กฤตเมธบุตรเต กฤษดาตั้นวัฒนา กิติทัศน์มลิวัน ชิดนรงค์บุปผาโสภา นลินนิพาดีทุม ภูมิพิพัฒน์เพ่งทา อัศดาวุฒิสุขจำนง นิติศาสตร์มหาบัณฑิต ซูเมียโนเทศ กมลวันวัยโรธ เกณิกาโสดาศรี วิษณุกรแทนนรินทร์ สำราญย่อยไทยสงฆ์ สุธิดาสัจจานุภาพ การจัดการการพัฒนาชนบทมหาบัณฑิต เพนโปรม วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต นงคลานเอ่งชวน ยศพันธ์พันธศรี